ดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 25 มกราคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ วันนี้การเงินค่อนข้างดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ มีเงินเข้าออกตลอดเวลานะคะ สามารถช่วงนี้คุณกำลังพยายามเก็บเงินอยู่นะคะ มีเงินก้อนนะคะ แต่อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้คิดมากคิดเยอะระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดนึงนะคะ ระวังเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือเกี่ยวกับพวกกระเพาะอาหารอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกายนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในชีวิตคุณนะคะณตอนนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะคือ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชคนะคะ เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ22นะคะ22แล้วก็13ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ